พอถอดฝาครอบออกมาเท่านั้นแหละงานเพิ่มเข้ามาทันที ชิ้นส่วนที่อยู่ข้างในเพิ่มมา แผนการปฏิบัติที่เราตั้งใจไว้ว่าวันนี้เราจะจบให้ทัน เวลากี่โมงพอเปิดออกมาแล้วมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าโครงสร้างข้างในโดนน้ำท่วมเสียหายมากกว่าที่คิดนะครับบางชิ้นส่วนอาจจะมีการบาดเจ็บอยู่แล้วแล้วน้ำมาท่วมซ้ำเป็นการเสียหายชิ้นเชิงไปเลยก็ได้ พอผลการปฏิบัติออกมาติดขัดต้องมีการรวมแผนรวมแผนย่อยและการปรับแก้ไว้ในตัวการประชุมตอนเย็นของแต่ละทีมทีมย่อยอันนี้จะช่วยได้และประชุมกับเจ้าของงานด้วยนะครับ เหตุผลที่ย้ำเสมอว่า PDCA Plan Do Check Action ต้องทำให้ได้ครับแต่ Plan Do Check Action ปัญหาพอมาเจอ Action แล้วมัน Plan มันเคลื่อน กระทบหมดเลยทีนี้ เราต้องมา recheck กันอยู่ตลอดเหตุผลที่ต้องมีการประชุมทีมย่อย ช่วงเย็น ก่อนที่จะออกนอกพื้นที่หรือว่าช่วงเช้าก่อนจะเข้างานด้วยเหตุนี้นะครับ PDCA แผนรวมภาครวมของทีมทำงานหนึ่งโรงงานอาจจะมีกันอยู่เข้าไป 2-3 ทีมแต่ละทีมต้องแบ่งฟังก์ชันกันให้ชัดเจนว่าใครจะดูอะไรนะครับ คนคนนี้ถนัดเครื่องจักรประเภทนี้เอาตัวนั้นไปดูเครื่องจักรตัวนี้อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ ไม่ยากความปลอดภัยค่อนข้างจะโอเคอาจจะใช้คนที่ทักษะไม่สูงในทีมเข้าไปดูได้แต่ถ้าเครื่องจักรซีเรียสเข้มงวดต้องใช้คนที่มีประสบการณ์สูงเข้าไป ทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทีมประเมินด้วยแล้วก็ถ้าเราเป็น consult อาจจะต้องได้ใช้ทุกเกณฑ์นี้เข้าไปทำนะครับ อีกข้อคือการแยกประเภทเครื่องจักรหัวใจของระบบ นี่คือเมื่อวานถ้าจำพาเรโต้ได้จำกราฟแท่งได้นะครับนี่คือกลุ่ม class A นะครับหัวใจของระบบของ plant ถ้า class A น็อกไปลายการผลิตหยุดทั้งหมด ถ้า class A เสียหายเพราะการจมน้ำต้องกู้ class A กลับขึ้นมาก่อนนะครับ ไล่ตามลำดับความสำคัญ A B C และผลกระทบต่อการผลิต A B C Ranking Classify ออกมาตรงนี้ผู้ที่ตอบได้ดีที่สุดคือเจ้าของเครื่องนะครับโรงงานและฝ่ายผลิตเขาจะตอบได้ว่าเครื่องนี้สำคัญสุด เอาเครื่องนี้ขึ้นมาก่อนได้ไหมเครื่องนี้ฟื้นก่อนได้ไหม แล้วค่อยไปไล่เก็บเครื่องที่ความสำคัญไล่เรียงตามมานะครับข้อมูลในโรงงานเนี่ยเจ้าของเครื่องทราบดีที่สุด แม้แต่ว่าผมอยู่ในส่วนของเครื่องจักรเครื่องจักรเกิดปัญหาคนที่ถามหาคือตอนที่เกิดเหตุเนี่ย กี่โมงตอนนั้นใครเป็นโอเปอเรเตอร์ ไม่ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ได้จับผิดโอเปอเรเตอร์แต่อยากจะวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เครื่องจักรมันบอกออกมาก่อนที่มันจะน็อกเนี่ยโอเปอเรเตอร์สัมผัสอะไรได้ นะครับไม่มีใครทราบเรื่องนี้ดีเท่าเจ้าของเครื่องนะครับ ไม่มีใครทำ AM ได้ดีเท่าเจ้าของเครื่องด้วย หลังจากเครื่องจักรเดินไปแล้วเนี่ย TPM เหมือนกันเจ้าของเครื่องอาจจะทำได้ดีมากนะครับ กิจกรรม Autonomous Maintenance เนี่ยเจ้าของเครื่องทำได้ดีที่สุด ทำนองเดียวกันเครื่องจักรทำงานแบบเดียวกันวางบนพื้นระดับเดียวกันจมน้ำอัตราลึกเท่ากัน ความเสียหายมักใกล้เคียงกัน นี่จะเกิดในกลุ่มโรงงานที่เป็น line production แบบ line เป็น duplicate line line ที่หน้าตาเหมือนกันเรียงกัน โดยมากจะอยู่บนฟลอร์เดียวกันน้ำท่วมในระดับพอๆกันนะครับ ในการตรวจประเมินถ้าเราได้เครื่องจักรกลุ่มนี้เข้าไปแล้วก็แจ็คพอตแหละ งานเบาขึ้นเยอะเลย ถ้าเช็คสเปคออกมาแล้วมันสเปคเดียวกัน ข้อมูลอาจจะการเสียหายอาจจะใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นเครื่องติดตั้งพร้อมกันมาล็อตเดียวกัน ระดับความลึกการจมน้ำเท่ากันการประเมินความเสียหายใกล้เคียงกันแน่นอนนะครับในกรณีที่ว่าเจอเครื่องจักรที่ หลากหลายอันนั้นทีมประเมินจะต้องเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมเยอะ เจอบางโรงงานนี่เครื่องจักรไม่ซ้ำกันเลยสักตัวเองก็มีนะครับเจอบางโรงเป็นลายการผลิตที่เหมือนกันหมดเป็นร้อยเครื่องอย่างนั้นก็มีโดยเฉพาะจะเป็นกลุ่ม line assembly ใช้พนักงานประกอบพวกนี้จะเป็นโรงงานที่ใช้เครื่องจักรหน้าตาซ้ำเดิมเยอะ ถ้าตรวจเจอเครื่องเดียวเครื่องที่เหลือที่ถูกความลึกระดับเดียวกันการเสียหายก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ถ้าเป็นลายที่หลากหลายฟังก์ชัน อันนี้ทีมประเมินจะเหนื่อยนะครับดังนั้นถ้าเข้าพื้นที่แล้วไปแจ็คพอตเจอลักษณะของงานที่มีความหลากหลายของลายผลิตด้วยของเครื่องจักรด้วย ข้อมูลต้องมากขึ้นกว่าเดิมเยอะต้องทำการบ้านมากขึ้นนะครับ ถ้าเลือกเองได้อยากจะเลือกแบบนี้ไหม <laughs> นะครับ อยากเจอไป20เครื่องถ้าเป็นแบบเดียวกันโอ้โหระดับความลึกเป๊ะเลยเครื่องล็อตเดียวกันทั้งหมด แจ่มเลย ถ้า20เครื่องมาคนละแนวหมดเลยอันนี้ หนักนะครับหนัก นี่อีกข้อพึงระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ควรมองข้ามเครื่องจักรที่น้ำท่วมไม่ถึงแต่อยู่ในห้องอับอากาศ พวกนี้จะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยธรรมชาติของน้ำเขาจะมีการระเหยอยู่แล้วตามนโยบายรัฐบาลจะมีการระเหยน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วอยู่ในห้องอับอากาศไอ้น้ำมันจะไปไหน มันก็อยู่ในนั้นนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นโดยมากจะเป็นในระบบพวกตู้ control ไฟฟ้า main ตู้ MDB ที่มีระบบปิด ฝาตู้ปิดไว้ตลอดเลยไม่กล้าเปิด พวกนี้นี่ระดับอุปกรณ์ที่ท่วมไม่ถึงต้องได้เช็คด้วยนะครับอุปกรณ์ high volt เราเช็คกันอยู่แล้วแต่ในกลุ่มเครื่องจักรที่อยู่ในบริเวณห้องอับอากาศโดยมากจะเป็นพวกอยู่ใต้ไซโล ตูดไซโลที่เป็นระบบผนังปิดเป็น confined space พวกนี้น้ำท่วมมิดเลยด้านเท่าทางที่คนเข้าเนี่ยน้ำท่วมมิด manhole ถูกปิดแต่ข้างในอับอากาศ 100% บริเวณนั้นน่ะความชื้นจะทำลายอุปกรณ์ข้างในได้สบายๆนะครับตัวมอเตอร์เองมันไม่ได้มีถ้ายังมีมอเตอร์ตำแหน่งนั้นน่ะน้ำไม่ได้ซึมเข้ามอเตอร์สักทีเดียวแต่ปัญหาจะอยู่ที่ระบบวงจรไฟฟ้าที่เข้าหาตัวมัน มันจะมีปัญหาทางตรงของตัวมันและปัญหาทางอ้อมนะครับ จุดต่อ connector จุดต่อที่เป็นข้อต่อขันน็อตบางทีพวกนี้ถ้าเป็นระบบเปิดสัมผัสอากาศเนี่ย โอกาสที่จะมีสนิมมีออกไซด์มันจะเกิดตามมา สนิมแล้วเกิดอะไรขึ้นกับไฟฟ้า การเกิดออกไซด์ของจุดต่อ อย่างเช่นพื้นผิวบริเวณอย่างนี้นะครับ พวกนี้ถ้าเกิดออกไซด์ขึ้นเนี่ยจากผิวสัมผัสเดิม 1.5 มิลลิเมตรมันจะเหลือพื้นที่หน้าตัดเล็กลงให้กระแสไฟฟ้าผ่าน พอกระแสไฟฟ้าผ่านพื้นที่ที่เล็กลงมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ความร้อนนะครับ ปัญหานี้จะตามมาหลังจากเดินลายการผลิตไปแล้ว อุปกรณ์พวกนี้ต้องได้แยกเช็คทุกชิ้นนะตัวที่ต่อให้น้ำท่วมไม่ถึงก็ต้องได้แยกออกมาเช็คนะครับ บางตัวข้างในมีอาการบาดเจ็บซ้ำเดิมอยู่แล้ว connector ถอดออกมานี่ออกไซด์จับเป็นสีเขียวไปเลยเคยเห็นสนิมเขียวตามทองแดงไหมครับแบบนั้นเลยแล้วสายไฟน้ำท่วมตามบ้านก็อาการเดียวกันแหละแบบเดียวกันนะครับ น้ำท่วมไม่ถึงไม่ใช่ละเลยฮะต้องได้ดูด้วย ที่ปล่อยได้สบายสบายไปเลยคือหม้อแปลงที่อยู่บนเสาไฟอะฮะอยู่ข้างบนนู่นนะ อันนั้นนะไม่ต้องห่วงเรื่องความชื้นเลย โดนแดดระเหยให้อยู่แล้วนะครับ การจัดการกำลังพลทักษะความพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ แม้แต่ทีมประเมินหรือ consult เองก็ต้องมีหน้าที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่คนให้ถูกกับงาน ในทีมเราจะมีความถนัดไม่เหมือนกันแน่นอนผมมั่นใจ อย่างทีมพวกผมเป็นทีมวิศวกรเนี่ยจะไปกันไฟฟ้าอย่างทีมหนึ่งสองคนก็ไฟฟ้าเครื่องกลจับคู่จับ buddy แล้วออกไปนะครับ ประเมิน cross function กัน มันจะการงานผิดพลาดของกันและกันนะครับแล้วก็ทำงานได้ครอบคลุมแต่ถ้าในกลุ่มงานที่ไม่ใช่สายงานวิศวการเนี่ยจะเจอปัญหาขึ้นว่า ไม่ได้มาแนวนี้เลยอ่ะต้องเอา engineer ไปด้วยไหม ต้องเอา engineer ที่รู้สองเรื่องนี้ไป 2 in 1 หรือไม่ต้องพ่วงไปเป็น3คนนะครับ มันจะเป็นทีมใหญ่มากเลยแล้วเข้าไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับเครื่องจักรเขาเนี่ย พนักงานเขาคงจะมองว่ามาทำอะไรกันเนี่ย จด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 คนนึงก็จับดูคนนึงก็จดคนนึงก็ถอดชิ้นส่วนไป ตรงนี้ใช้คนให้ถูกกับงาน แต่ละคนนี่ตอนนี้เราจะยังไม่เห็นความถนัดส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับจนกระทั่งออกหน้างานฮะ จริงๆบางคนนี่ชอบเครื่องจักรแบบนี้ บางคนชอบถนัดเครื่องจักรแบบนั้นก็จะแยกกันไปบางตัวเป็นเครื่องจักรประเภทที่ว่าถือ check sheet ไปแล้วไม่ต้องไปสัมผัสเครื่องเอาปากกาไปเขี่ยๆเขี่ยๆดูแล้วจด ระดับนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะไม่ค่อยได้เห็นอะไร การตรวจสภาพเครื่องจักรจริงๆควรสัมผัสนะครับ เหตุผลที่ผมให้เตรียมถุงมือเข้าไปด้วยก็ด้วยเหตุนี้ด้วย เมื่อวานที่บอกว่าต้องใส่ถุงพวกถุงมือแพทย์เนี่ยถุงมือยางไว้ข้างในแล้วเอาตัวนี้สวมทับเข้าไปอีกที เหตุผลคือจับดูลักษณะการเคลื่อนที่ของมันว่ามันขยับได้ไหมมันล็อกอยู่หรือเปล่านะครับตัวนี้จะประเมินค่าซ่อมได้ถ้าเราขยับได้ด้วยแรงเราเนี่ยแสดงว่าการติดขัดของมันยังพอซ่อมได้นะครับแต่ถ้าออกแรงเต็มที่มันยังไม่กระดิกเลย แน่นอนว่าตลับลูกปืนเนี่ยอาจจะไปแล้วนะครับสนิมกินตลับลูกปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะบอกถึงชิ้นส่วนที่อยู่ข้างในมันได้นะครับ หลักการประเมินแบบง่ายๆลองจับแล้วขยับดูพอเราจับเสร็จมือเราเปื้อน จะมีเพื่อนเราอีกคนนึงมาทำหน้าที่ถือแจ็คชีเช็คอย่างเดียว มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ต้องทีนี้จะกลายเป็นหน้าที่โดยปริยายไปคนหนึ่งจะถือหน้าที่เช็คคนหนึ่งจะขยับเปิดถือไขควงถอดฝาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ประเภทที่ใช้งานเฉพาะพื้นที่ความชื้นสูงๆอย่างวันที่ไปนครสวรรค์เนี่ยผมมีเครื่องมือเช็คความชื้นไปด้วย อุปกรณ์พวกนั้นจะออกแบบมาสำหรับตรวจสอบความชื้นในสภาพแวดล้อม ถ้าเรามี แต่วันนี้ผมไม่ได้เอามาซะงั้น มันจะใช้ในการตรวจสอบสภาพความชื้นในอากาศนะครับอย่างโรงงานที่เพิ่งสูบน้ำออกแล้วเราเข้าไปเนี่ย ความชื้นสัมผัสถ้าเกิน 65% แสดงว่ามีไอน้ำฟุ้งในอากาศ ในบริเวณที่เราหายใจ ถ้าความชื้นเกิน 85 นี่อาการครึ้มฝนใกล้จะตกนั่นคือมีไอน้ำฟุ้งอยู่ในอากาศในปริมาณเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าไปในพื้นที่ที่น้ำเพิ่งลงใหม่ๆเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความชื้นพวกนี้ เครื่องจักรจะยังมีโอกาสในการสึกหรอเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราประเมินไปว่าชิ้นส่วนตัวนี้เกิดสนิมไปแล้ว ตรงอื่นจะยังอาจจะยังไม่ขึ้น แต่ปัญหาต่อมาคือด้วยความชื้นที่อยู่ข้างในเนี่ย สมมติมอเตอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้โดนน้ำท่วมสนิมขึ้นไปแล้วแต่พอน้ำมันลงไปแล้วแต่ความชื้นฟุ้งอยู่สนิมมันไม่ได้หยุดแค่นั้นเพราะความชื้นในอากาศมันยังคงอยู่เข้าใจไหมครับมีโอกาสที่จะมีการแทรกซึมเข้าไปในระบบอยู่นะครับ นี่อีกข้อหนึ่งตอนนี้เราทำตรงนี้อยู่เราเตรียมความพร้อมกันก่อน บุคลากรต้องพร้อมก่อนเข้าพื้นที่เสมอ พร้อมไหมเอ่ย ถ้ามีงานด่วนให้เข้าพรุ่งนี้ตั้งหลักกันไม่ทันเลยนะครับอย่างทีมงานพวกผมนี่เจอประจำ เจอด่วนตลอด <laughs> แต่ก็มีอุปกรณ์มีทีม backup คอยทำงานให้นะครับ การเตรียมความพร้อมคนนี่สำคัญ เราเป็นผู้ประเมินเราต้อง teach กันก่อน ฝึกกันก่อนย่อยๆในทีมเราก่อนเข้าพื้นที่โรงงานเราเข้าโรงงานปุ๋ยนะ process เป็นอย่างนี้บอกกันก่อนเราเข้าโรงงานอาหารสัตว์นะ process ต่างกันออกมาเป็นเม็ดเหมือนกันเลย แต่คนละ process นะครับคนละกระบวนการต้อง teach ต้องเตรียมกันก่อนนะครับ แล้วเครื่องจักรอยู่ภายใต้คนละเงื่อนไขด้วยปุ๋ยเป็นกรดอย่างรุนแรงไม่ก็เป็นเบสอย่างรุนแรงกัดกร่อนรุนแรงนะครับแต่อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ส่วนใหญ่เป็นค่า pH ไม่สูงมากไอ้พวกนี้สกปรกอย่างรุนแรงมากกว่ามันจะไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ แต่พอเจอความชื้นเข้าไปเจอน้ำท่วมนี่สะอาดเอี่ยมเลยสนิมตามมา เครื่องจักรปั้นเม็ดเหมือนกันนะฮะออกมาเป็นเม็ดเหมือนกันเลยแต่คนละกระบวนการ ต้องเตรียมความพร้อมของบุคลากรในทีมก่อนเข้าพื้นที่เสมอนะครับเครื่องมือด้วย ตรวจสอบเครื่องมือและอุปกรณ์ก่อนลงพื้นที่สำคัญอย่างไร เคยถือไฟฉายด้วยความมั่นใจเข้าไปเปิดสวิตช์ไฟฉายแล้วมัน มืดไหมครับ ถ่านหมด <laughs> เคยไหมเนี่ยเรื่องง่ายๆใกล้ตัวเนี่ยบางทีรีบเปิดไฟฉายโอใช้ได้วางใส่กระเป๋าไว้ลืมปิด หมดตั้งแต่ในกระเป๋าแล้วนะครับแล้วก็ เครื่องมือ อุปกรณ์สื่อสารเครื่องมือเฉพาะงานของเราจำเป็นเหมือนกัน อย่างพวกผมจะมีเครื่องมือที่เช็คใช้อยู่ตลอดแล้วเช็คตลอดอันนี้กันพลาดแต่ก็เคยมีมันไปพังที่หน้างานมั่งก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างผู้ตรวจประเมินของเราเนี่ยเป็นคนประเมิน อุปกรณ์ที่ช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นกลุ่มของตลับเมตร ใช้อะไรระดับน้ำไงครับท่วมลึกเท่าไหร่ ตรงนี้แหละจะเป็นตัวบอกและเครื่องจักร layout เขาวางเครื่องนี้ห่างเครื่องนู้นวางห่างเท่าไหร่ พวกนี้จะเป็นตัวบอกระยะสกรูระยะเพลาเส้นผ่าศูนย์กลาง ตลับลูกปืนเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ถ้าไม่มีเบอร์สนิมจับหมดอ่านไม่ออกอาจจะต้องได้วัดขนาดเพลามา กลุ่มของเครื่องมือวัดขนาด วัดระยะจะช่วยตรงนี้ไฟฉาย ได้ใช้แน่นอนถ้าเป็นกลุ่มของตู้ control นะครับที่ต้องเปิดฝาตู้เข้าไปเนี่ยมืดตื้อเลย ชื้นด้วยเพราะปกติระบบตู้ control ขนาดใหญ่จะมีไฟแสงสว่างอยู่ที่เพดานตู้นะครับตู้ main ไฟถ้าเปิดเราเปิดฝาตู้มาไฟมันติด แต่กรณีน้ำท่วมทุกอย่างถูกตัดหมดแสงสว่างหายไปหมดเลย แสงสว่างเป็นสิ่งจำเป็นนะครับควรเข้างานในเวลาที่แสงสว่างมากพอ ต้องเซตแผนให้เข้าเวลากลางวัน นะครับไม่ใช่เข้าไปแล้วมันไม่เสร็จมืดตื้อเลย อันนี้จะอันตรายกับเราละต้องจัดแผนงานให้เข้าที่เข้าทางด้วย อุปกรณ์รวมถึงอุปกรณ์นิรภัยด้วยนะครับ เงื่อนไขด้านความปลอดภัย พื้นที่อันตราย ตอนนี้มีที่ไหนบ้างที่ คนส่วนใหญ่ยังไม่กล้าเข้า ถ้าเหตุการณ์น้ำท่วมนี้เกิดที่ระยองนะครับจะอันตรายมากเลย ที่นั่นน่ะทุกอย่างค่อนข้างจะเป็นมลพิษค่อนข้างจะสูง พื้นที่อันตรายโซนอุตสาหกรรมบ้านเราโซน ME ส่วนใหญ่คือระบบไฟฟ้านะครับ มีการตัดไฟแล้วหรือยัง เรามีเป็ดน้อยไปด้วยหรือเปล่าเป็ดเช็คไฟ ถ้าเป็ดเช็คไฟไม่มีเราต้องมั่นใจในระบบบริเวณนั้นว่ามีการตัดไฟฟ้ามันที่เรียบร้อยแล้ว อาการของไฟฟ้าเนี่ยถ้าไฟมากับน้ำอย่างเอาปลั๊กไฟบ้านเรานะครับอย่างที่เสาที่ผนังด้านข้างพวกนี้จุ่มลงไปในน้ำระยะห่างประมาณ1 เมตรเราเข้าไปหาเนี่ย มันเล่นงานเราแล้วนะครับ